สำหรับ EP 2 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนจำนวนในรูปกระจายยกตัวอย่างเช่น สมมุติเรามีตัวเลขอยู่หนึ่งตัวเลข เอาแค่หลักร้อยแล้วกันเนาะ สมมุติ 459 นะคะ เวลาเราจะเขียนในรูปกระจายนักเรียนทำยังไง เวลาจะเขียนในรูปกระจายนะคะ นักเรียนไล่ไปนะคะ ไล่ตั้งแต่ เลขตัวหน้าสุดคือเลข 4 เลข 4 อยู่หลักอะไรเอ่ย นักเรียนก็ไล่ไป หน่วย 10 ร้อย ปรากฏว่าเลข 4 อยู่หลักร้อย 4 อยู่หลักร้อยจึงมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน 400 ต่อไป เลข 5 ค่ะ หลักหน่วยหลัก 10 เลข 5 อยู่หลักที่ อยู่หลัก 10 จึงมีค่าคือ 50 ต่อไปเลข 9 9 อยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 9 การเขียนรูปกระจายนะคะนักเรียนคะมันก็คือการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของการอะไรเนี่ย ให้อยู่ในรูปของการบวกนั่นเองค่ะ โดยเวลาเราบวกแล้วเนี่ยเวลาตรวจคำตอบเราบวกแล้วเนี่ยผลลัพธ์จะต้องเท่ากับตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นะคะเรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ 7,356 เวลาเราจะเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะตัวแรกเลข 7 เลข 7 อยู่หลักลายหน่วย 10 ร้อยพัน เลข 7 อยู่หลักพัน มีค่าเท่าไหร่นะคะนักเรียน 7,000 บวกด้วยเลข 3 อยู่หลักร้อย บวกด้วย 300 ค่ะ ต่อไป เลข 5 อยู่หลัก 10 บวกด้วย 50 สุดท้ายเลข 6 นะคะ อยู่หลักหน่วย บวกด้วย 6 นะคะ 7,000 บวก 300 บวก 50 บวก 6 เวลาเราตรวจคำตอบเรามาบวกในเศษกระดาษข้างนอกก็ได้นะคะ ว่าผลลัพธ์มันเท่ากับโจทย์ที่เขาตั้งมาหรือเปล่า ปรากฏว่าได้เท่ากับโจทย์ที่ตั้งมาแสดงว่าคำตอบคือถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น 29,632 ไล่ไปตั้งแต่ตัวหน้าเลยค่ะเลข 2 2 อยู่หลักหมื่นจึงมีค่า 20,000 นั่นเองค่ะ 20,000 บวก 9 อยู่หลักพัน มีค่าเท่ากับ 9,000 นะคะ ต่อไป 6 อยู่หลักร้อย มีค่าเท่ากับ 600 ต่อไปค่ะ 3 อยู่หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 บวก 30 และสุดท้าย 2 อยู่หลักหน่วยก็บวกด้วย 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 9 อยู่หลักหมื่น 90,000 ค่ะ บวก ต่อไป 2 อยู่หลักพัน บวกด้วย 2,000 ต่อไป 5 อยู่หลักร้อย บวกด้วย 500 ต่อไปเลข0เลข0ถามว่ามันอยู่หลัก10แต่ว่ามันเป็นเลข0จะต้องบวกไหมตรงนี้เว้นว่างไว้นะคะถ้าหน่วยไหน มันเป็นเลข0ให้เว้นว่างไว้หรือใครจะบวก0ก็ได้ค่ะ เพื่อความเข้าใจว่าเอ๊ะ0ตรงนี้คือตรงไหนอ๋อ0ตรงนี้มันคือหลัก10นั่นเองค่ะมีค่าเท่ากับ0 1ตรงนี้อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ1ค่ะข้อที่เหลือข้อ4ข้อ5ให้นักเรียนทำเองนะคะทำได้อยู่แล้วแหละเก่งอยู่แล้วเนาะต่อไปเรามาดูหัวข้อถัดไปค่ะเขาบอกว่าให้เขียน วงล้อมรอบจำนวนทุกจำนวนที่สอดคล้องกับข้อกำหนดข้อที่1เขากำหนดมาว่าจำนวนที่มากกว่า 61,384 นะคะ เลขที่มากกว่า 60,000 อ่ะตัวแรก 70,000 70,000 มากกว่า 60,000 ไหมคะมากกว่าเราก็วงไป มีเลขอะไรอีกคะที่มากกว่า 61,384 อ่ะ 61,000 อันนี้ 61,000 เหมือนกัน นี่ก็ 61,000 เหมือนกันแต่นี้ 51,000 ใช่ไหมไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นจึงพิจารณา2ตัวนี้ เลข6เลข1เหมือนกันต่อไปเลข3เหมือน3เหมือนโอเคดูหลักต่อไปเลยหลัก10นะคะดูหลัก10เขาบอกว่าต้องทำไมคะ มากกว่า มากกว่าหลัก10ตรงนี้เป็นเลข8หลัก10ตรงนี้เป็นเลข อะไรคะเนี่ยเลข4เพราะฉะนั้น จำนวนเนี้ยน้อยกว่าก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากกว่าคือ 61,399 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ2จำนวนค่ะ 70,000 กับ 61,399 นั่นเองค่ะต่อไปข้อที่2เขาบอกว่าให้ ล้อมวงกลมเนี่ยวงกลมรอบจำนวนที่น้อยกว่าน้อยกว่านะคะน้อยกว่า 85,150 อ่ะทุกข้อเลยนี่ 85,000 85,000 85,000 85,000 เพราะฉะนั้นดูต่อไปค่ะดูเลขตัวถัดไปในหลักถัดไปนะคะที่ มันไม่เหมือนเขาอ่ะหลักถัดไปเขาคือใครคะคือเลข1แสดงว่าต้องหาให้มันน้อยกว่าเลข1นะคะถึงจะมีค่าน้อยกว่าปรากฏว่าเจอแล้วค่ะเลข0น้อยกว่าเลข1เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนี่ค่ะน้อยกว่า 85,150 ต่อไปค่ะเลข4อ่ะเลข4มากกว่าผ่านข้อนี้ไม่ใช่ค่ะ8 5ต่อไปเลข5อ่ะนี่ก็มากกว่าต่อไป8 5ตรงนี้0ค่ะ ใช่เลยตรงนี้เป็น1หลักร้อยตรงนี้เป็น1หลักร้อยตรงนี้เป็น0เพราะฉะนั้น0ก็ต้องน้อยกว่าเนาะเราดูหลักเดียวกันนะคะเปรียบเทียบเวลาเปรียบเทียบ ต่อไปข้อที่3นะคะ จำนวนที่มากกว่าเท่าไหร่ มากกว่า 23,450 เอาดูข้อจำกัดแค่นี้ก่อน มากกว่า 23,459 นะคะ มากกว่า ใครมากกว่าบ้าง มีนี่ค่ะ มากกว่า อันนี้มากกว่าไหม 23,495 อันนี้ 459 นี้ 495 เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมากกว่า อันนี้มากกว่าไหม มากกว่า อันนี้ก็มากกว่า ทุกตัวมากกว่าเลยค่ะ แต่ดูข้อจำกัดอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้สำคัญ มากกว่าและมากกว่าทุกตัวและ แต่ขอให้น้อยกว่าตัวนี้ค่ะ นี่คือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราตอบถูกตอบผิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทั้ง4จำนวนนี้มากกว่าหมดเลย แต่เขาบอกว่ามากกว่าไม่พอต้องน้อยกว่าตัวนี้ อ่ะ ใครน้อยกว่าบ้าง 34,000 54,000 34,000 ต้องน้อยกว่า 54,000 อยู่แล้วค่ะ อันนี้เลข 5 อันนี้เลข 3 เพราะฉะนั้นอันนี้น้อยกว่า นี่วงไปเลย น้อยกว่า 54 เลข 5 นำหน้าด้วย 5 อันนี้นำหน้าด้วย 2 20,000 เท่ากัน เอ้ย หลักหมื่นเหมือนกัน แต่นี่ 20,000 แต่นี้ 50,000 20,000 ก็ต้องน้อยกว่าอยู่แล้ว ต่อไป 54 เหมือนกัน อ่ะดูถัดไป 8 แต่อันนี้ 7 โจทย์ว่าไง น้อยต้องน้อยกว่านะ น้อยกว่าตัวนี้ แต่นี้ดันมากกว่า ไม่เอาค่ะ ดูตัวสุดท้าย 5 กับ 4 เหมือนกัน 5 กับ 4 เหมือนกัน หลักหมื่นเหมือนกันเลย หลักหมื่น หลักพัน เลข 5 อยู่หลักหมื่น เลข 4 อยู่หลักพัน ต่อไปตัวต่อไปเป็นเลข 7 นะคะ ตัวถัดไปเลข 7 7 ก็เหมือนกันค่ะ หลักร้อย 7 ก็เหมือนกัน เราก็เลยเลื่อนไปดูหลัก 10 พอเลื่อนไปดูหลัก 10 แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็น 7 ตรงนี้เป็น 8 เพราะฉะนั้นเขาให้วงกลมจำนวนที่ทำไมคะ น้อยกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้น 780 อันนี้ 778 อันนี้น้อยกว่า เอาวงกลมไปค่ะ ได้แล้วคำตอบ สำหรับข้อที่ 4 ตรงนี้นะคะ ข้อที่ 4 ตรงนี้ให้นักเรียนคิดเองค่ะ จำนวนที่น้อยกว่า 71,329 แต่ทำไมคะ ให้มากกว่า 70,166 นะคะ ข้อนี้เดี๋ยวให้นักเรียนคิดเองนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แบบฝึกหัดค่อยๆทำนะคะ ตั้งใจทำ ค่อยๆคิดวิเคราะห์นะคะ เพราะว่าคณิตศาสตร์ คำว่าคณิตศาสตร์ นักเรียนก็จะต้อง 1 ต้องรู้จักสังเกตนะคะ ต้องรู้จักสังเกต คณิตศาสตร์ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อยากเรียนคณิตศาสตร์เก่ง ต้องสังเกตให้ได้ รู้จักสังเกต สังเกต วิเคราะห์ วิเคราะห์ อ่ะ จะไปซ้ายไปขวาให้วิเคราะห์ จะใช้สูตรไหนให้วิเคราะห์ สังเกต รู้จักสังเกต รู้จักวิเคราะห์ ใช่เลยคะ ใช้เหตุผล วิเคราะห์ แล้วก็ต้องใช้เหตุผล แล้วก็ต้องรู้จัก พลิก โจทย์ โจทย์บางข้อมาไม่ตรงนะคะ โจทย์บางข้อนะคะ มีการล่อมีการหลอก เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ใช้เหตุผลรู้จักพลิกโจทย์ให้เป็นนะคะจำสูตรอย่างเดียวไม่ได้ ท่องสูตรคูณอย่างเดียวไม่ได้ ท่องสูตรคูณอย่างเดียวเป็น ท่องแม่2ถึงแม่12เป็นแล้ว นักเรียนจะต้องนำมาใช้ในการคิดคำนวณเลขให้ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ครูขอจบ EP 2 เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสงสัยอะไรสอบถามกับคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะประสานมาที่ครูเองค่ะ สวัสดีค่ะ